ครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการปิดบังข้อมูลเฟซกันคนที่เราไม่ต้องการส่องนะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิด Facebook ของเราขึ้นมาครับ จากนั้นคลิกที่ขีด3ขีดที่เป็นรูปของเรา เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกการตั้งค่า คลิกที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัว เลือกคนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ กดดำเนินการต่อไป จากนั้นนะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นการปรากฏข้อมูลต่างๆบนโปรไฟล์ของเรานะครับ ขึ้นมา ข้อมูลไหนนะครับที่เราไม่ต้องการให้คนที่เราไม่รู้จักเห็น หรือต้องการเห็นเฉพาะเรานะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับจากสาธารณะเป็นเฉพาะเพื่อนนะครับ หรือเป็นเฉพาะฉันนะครับ ตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นเป็นเฉพาะเพื่อนนะครับ หมายถึงนะครับโพสต์ในอนาคตที่เราจะโพสต์นะครับ คนที่จะเห็นก็คือเพื่อนของเรานะครับสตอรี่นะครับก็เหมือนกัน การจำกัดโพสต์ในอดีตนะครับ ถ้าเราคลิกกดจำกัดนะครับ โพสต์ในอดีตที่เราเคยโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะเพื่อนของเรานะครับที่เห็นอันนี้นะครับเราสามารถเพิ่มคนที่เราต้องการบล็อกได้ครับ โดยคลิกที่เพิ่มลงในรายการที่บล็อก ให้เราพิมพ์ชื่อนะครับ คนที่เราต้องการที่จะบล็อกเขาได้เลยครับ คนที่เราบล็อกนะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นโปรไฟล์หรือ Facebook ของเราได้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป หลังจากนี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งขึ้นมาว่าคุณดำเนินการครบแล้ว ถ้าเราคลิกตรวจสอบหัวข้ออื่นนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนอันสุดท้ายนะครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิด Facebook ของเราขึ้นมาครับ จากนั้นคลิกที่ขีด3ขีดที่เป็นรูปของเรา เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกการตั้งค่า คลิกที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัว เลือกคนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ กดดำเนินการต่อไป จากนั้นนะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นการปรากฏข้อมูลต่างๆบนโปรไฟล์ของเรานะครับขึ้นมา ข้อมูลไหนนะครับที่เราไม่ต้องการให้คนที่เราไม่รู้จักเห็น หรือต้องการเห็นเฉพาะเรานะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับจากสาธารณะเป็นเฉพาะเพื่อนนะครับ หรือเป็นเฉพาะฉันนะครับ ตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นเป็นเฉพาะเพื่อนนะครับ หมายถึงนะครับโพสต์ในอนาคตที่เราจะโพสต์นะครับ คนที่จะเห็นก็คือเพื่อนของเรานะครับสตอรี่นะครับก็เหมือนกัน การจำกัดโพสต์ในอดีตนะครับ ถ้าเราคลิกกดจำกัดนะครับ โพสต์ในอดีตที่เราเคยโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะเพื่อนของเรานะครับที่เห็นอันนี้นะครับเราสามารถเพิ่มคนที่เราต้องการบล็อกได้ครับ โดยคลิกที่เพิ่มลงในรายการที่บล็อก ให้เราพิมพ์ชื่อนะครับ คนที่เราต้องการที่จะบล็อกเขาได้เลยครับ คนที่เราบล็อกนะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นโปรไฟล์หรือ Facebook ของเราได้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป หลังจากนี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งขึ้นมาว่าคุณดำเนินการครบแล้ว ถ้าเราคลิกตรวจสอบหัวข้ออื่นนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนอันสุดท้ายนะครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ